นิยายเสียงเรื่อง หัวใจทรนง บทที่ 48 พี่ชาย คืนนี้ภาสกรตั้งใจนอนที่บ้านปู่กฤษ ยี่หวายังคงพักอาศัยอยู่ที่บ้านปู่ เพราะอีกสักหน่อยพ่อการกับแม่กรอยก็ต้องย้ายมาพักชั่วคราวที่บ้านปู่ ระหว่างสร้างบ้านใหม่อยู่แล้ว เธอไม่อยากย้ายไปย้ายมา และเธอก็ติดบ้านปู่มาก ซอยสนเองก็ไม่ยอมไปอยู่บ้าน กับคุณกำธรและคุณอาภรณ์เลย เพราะติดยี่หวา ภาสกรไปนอนบ้านพ่อบ้าง บ้านคุณกัลยาบ้าง บ้านปู่บ้าง วันไหนที่ยี่หวากับสร้อยสนไปนอนบ้านพ่อก้าน เขาก็จะตามไปด้วยตลอด คุณกัลยารับแม่บ้านที่เฝ้าบ้านให้ที่กรุงเทพมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ด้วย แม่บ้านเองก็ชอบ เพราะเป็นคนต่างจังหวัดอยู่แล้ว คุณกัลยาประกาศขายบ้านที่กรุงเทพ ไปซื้อคอนโดเล็กๆไว้ เพื่อมีธุระที่กรุงเทพ จะได้ไปพัก และย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่บ้านใหม่ ท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตมาก ทุกคนดีใจกับคุณกัลยาที่เห็นท่านมีความสุข สวนกุหลาบและร้านกาแฟติดป้ายปิดปรับปรุง2 เดือน คุณกำธรคุณอาภรณ์อาศัยช่วงนี้ไปกลับกรุงเทพเพื่อเคลียร์งาน และจะกลับมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ถาวร พินสุดาและภารดีก็เช่นกัน เตรียมเคลียร์งานมอบหมายให้พนักงานที่อยู่ด้วยกันมานาน ส่วนภาสกรเขาเตรียมงานไว้แล้วทุกอย่าง ตั้งแต่เจอยี่หวา เขาก็เริ่มวางแผนชีวิต เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับยี่หวา ดังนั้นเวลาที่เขาไปทำงานหรือไปเที่ยวที่ไหนนานๆ จึงไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยห่วงงานนัก เขามีพนักงานที่มีความสามารถหลายคนที่ไว้ใจได้ ทำหน้าที่แทนเขา ปู่ครับ อาทิตย์หน้าผมกับน้องๆจะเดินทางไปต่างประเทศแล้ว จะรบกวนปู่หลายอย่างเลยครับ รบกวนอะไรกัน ไปเที่ยวกันให้สนุก ไม่ต้องห่วงทางนี้ สวนกุหลาบกับร้านกาแฟก็ปิด ไม่มีอะไรหรอก ปู่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องจ้างพนักงานช่วงที่สวนปิด ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ไม่ต้องห่วง พวกเขารู้กันแล้ว ทุกคนดีใจ ถึงแม้สวนจะปิด แต่พวกเขายังได้ทำงานต่อ คนพวกนี้ขยันมาก เห็นว่าทุกคนพอรู้ว่าทางสวนเลี้ยงข้าวกลางวันนี่ ทำงานกันสุดใจเลยใช่ไหมคะปู่ ใช่ เขาดีใจกันมาก การกับแม่กลอยเขาก็ไม่เหงา ทุกวันทำกับข้าวเลี้ยงคนงาน และที่สำคัญอร่อยทุกอย่าง แถมสะอาดมากด้วย ยี่หวาดีใจมากเลยค่ะปู่ พ่อกับแม่ดูมีความสุข พาดมีอะไรจะคุยกับปู่หรือเปล่า มีครับปู่ คือว่าผมมีเรื่องอยากปรึกษาปู่ครับ หลังจากที่กลับจากต่างประเทศ ผมอยากให้พ่อกับแม่มาสู่ขอยี่หวา แล้วยี่หวาคิดยังไงล่ะลูก เย็บพลอยหันไปถามหลานสาว ไม่ต้องถามแล้วมั้ง ยิ้มหวานขนาดนั้น ปู่ไม่ขัดหรอก ไปเที่ยวกันให้สนุก เดี๋ยวทางนี้ปู่จัดการให้เอง เลิกขอเลิกแต่งมีหมดแล้ว รอแค่ทุกคนกลับมา มีเวลาเตรียมงานแต่ง 3-4 เดือนพอไหม รอแค่ทุกคนกลับมา มีเวลาเตรียมงานแต่ง 3-4 เดือนพอไหม ขอบคุณมากครับปู่ ภาสกรก้มกราบปู่กฤษและย่าพลอย ปู่คะ ยี่หว่าไม่อยากจัดงานใหญ่โต อยากเชิญแค่ผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทจริงๆค่ะ แล้วพาดว่ายังไง ผมตามใจยี่หว่าเลยครับ แต่ต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วพ่อกับแม่พาดเขาจะว่ายังไงไหม จะว่าอะไรหรือเปล่า เผื่อเขาอยากเชิญแขก พ่อกับแม่รวมถึงพาดด้วย มีหน้ามีตาด้วยกันทั้งนั้น พาดเองก็มีคู่ค้าธุรกิจมากมาย แต่งงานลูกชายคนโต ปู่ว่ามันสำคัญนะ ไหนจะที่บริษัทอีกล่ะ เขาก็คงอยากแสดงความยินดีกับเจ้านาย คิดดูดีๆนะลูก ยี่หวา ยี่หวาขอโทษนะคะ ที่คิดถึงแต่ตัวเอง ลืมคิดถึงคนอื่น งั้นยี่หวาตามใจพี่พาดเลยค่ะ ยังไงก็ได้ พอดียี่หวามีเพื่อนน้อยค่ะ เลยคิดตื้นๆ พี่พาดก็อย่าตามใจยี่หวามากนักเลยนะคะ เห็นไหมว่ายี่หวาจะพาเสียงาน ไม่เป็นไรเลยยี่หวา อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวได้วันเวลาที่แน่นอน ผมจะบอกพ่อกับแม่นะครับปู่ เผื่อให้ท่านได้เชิญแขก ดีแล้วลูก เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ต้องฟังกันให้มาก มีอะไรก็ปรึกษากัน เรื่องงานว่าจะจัดที่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกที ยังมีเวลาอีกหลายเดือน งั้นเอารายละเอียดวันสู่ขอกับวันแต่งไปก่อน จะได้เตรียมตัวกันไว้ เรื่องงานจะจัดที่ไหนก็บอกมา เอาล่ะทุกคน ปู่จะไปพักผ่อนแล้ว ยังไงก็ไม่ง่วงก็นั่งคุยกันต่อไปแล้วกันนะ ปู่กับย่าขอตัวไปพักผ่อนแล้ว เหลือเพียงภาสกรยี่หวาและสร้อยสน ค่ำนี้ภาคภูมิไม่มา เขากลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ในตัวจังหวัด และจะนอนค้างคืนที่นั่น แต่ไลน์มาบอกสร้อยสนตลอดทางกระทั่งถึงบ้าน ยี่หวาให้สร้อยสนเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ สร้อยจอง สร้อยสนมีสีหน้าจริงจังมาก ขณะที่พูด อินทวาหัวเราะขำเพื่อน สร้อยสนเหมือนเด็ก ไม่ใช่สร้อยสนหรอกที่ตื่นเต้น เธอเองก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน ตื่นเต้นยิ่งกว่าสร้อยสนหลายเท่า ตั้งแต่รู้จักกับภาสกรมา เธอรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมาก ปัญหาหลายอย่างคลี่คลายไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเกือบทุกอย่าง ภาสกรเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผลมาก ที่สำคัญเขาค่อนข้างตามใจเธอ การกระทำของเขา ความเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่รู้จักเขาวันแรก วันนี้เขาก็เหมือนเดิม นับวันเธอยิ่งติดเขามากขึ้น แน่นอนสร้อยต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ยี่หวา งั้นเราก็ต้องหาชุดกันได้แล้วนะยี่หวา ยี่หวากับสร้อยหาชุดได้เลยนะ อยากจัดงานแบบไหนก็บอกพี่ เราจะได้เตรียมงานกัน ได้เลยค่ะพี่พาดสร้อยจัดการเอง นี่ยี่หวาไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเหรอ ทำไมนิ่งจังเลย ใครบอก ยี่หวาตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ถูกแล้ว เลยต้องเงียบไงล่ะ โถยี่หวา ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะ ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทั้งสามคนนอนดูดาวที่ชานบ้านของปู่ คืนนี้พระจันทร์สวยมาก ภาสกรนอนริมติดยี่หวา ถัดไปเป็นสร้อยสน อากาศคืนนี้ดีเหลือเกิน ฤดูหนาวหมดไปแล้ว กลางวันอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อน แต่กลางคืนยังเย็นเหมือนเดิม ภาสกรชอบธรรมชาติแบบนี้มาก ยี่หวา จำตอนที่เราไปเข้าค่ายกันได้ไหม เรานอนดูดาวกันสองคนบนชั้นลอยเพลิน เผลอหลับเพลิน ลงไปกินข้าวไม่ทัน และแอบต้มมาม่ากิน ทำเอาเพื่อนตื่นและลุกมาต้มมาม่ากินกันเกือบทุกคนตอนเที่ยงคืน จำได้ คืนนั้นยี่หวาเล่าให้สร้อยฟังว่า องค์อาจตามไปเข้าค่ายด้วย แล้วเพื่อนรู้ว่าองค์อาจเป็นผี พวกเพื่อนๆกลัวกันใหญ่เลย ใช่ใช่จริงด้วย จริงๆสร้อยก็อยากเห็นองค์อาจนะ แต่ก็กลัว จนเขาไปเกิดแล้วก็ยังไม่ได้เจอ ระหว่างที่สร้อยสนกับยี่หว่าคุยกัน ภาสกรแอบจับมือแฟนมากุมไว้ เขานอนนิ่งหลับตายิ้ม แต่ไม่หลับ หูก็ฟังสองสาวคุยกัน เขาชอบฟังเสียงยี่หวา ยิ่งเวลาสวดมนต์ยิ่งฟังเพราะ มือนิ่มมาก อยากแต่งงานเร็วๆ รู้สึกว่าเวลาในแต่ละวันนั้นช้าจังเลย คนเราก็มีแค่นี้เอง พอแต่งงานแล้วเขาก็อยากจะมีลูก เมื่อก่อนเขาวุ่นวายใจ กลัวว่ายี่หวาจะไม่รับรักเขา ถึงจะรู้ว่ายังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน แต่การที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันสักทีนี่แหละ เขาเลยยังไม่สบายใจ เขารู้นิสัยยี่หวา ถ้าว่าไม่ก็คือไม่ ถึงรักยังไงก็ไม่อยู่ดี ถ้ามีเรื่องไม่ถูกใจ ยี่หวาหันไปมองคนที่นอนอยู่ข้างๆ ดูภาสกรมีความสุขมาก หญิงสาวตามใจเขาไม่ได้ดึงมือกลับ อยากจับก็จับไป สองสาวคุยกันถึงเรื่องราวสมัยเรียน ดูเหมือนว่าช่วงระยะเวลา4 ปีที่เรียนด้วยกัน ยี่หวากับสร้อยเหมือนมีกันอยู่สองคน ยี่หวาหันกลับมาอีกทีภาสกรหลับสนิทแล้วจริงๆ สงสารคนที่นอนกับพื้นกระดานแข็งๆ พี่พาดคะ ตื่นได้แล้วค่ะ เข้าไปนอนในห้องเถอะ ยี่หวากับสร้อยจะไปนอนแล้ว ดึกแล้วน้ำค้างแรงเดี๋ยวไม่สบายค่ะ กี่ทุ่มแล้วกำลังหลับสบายเลย4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ไปค่ะลุกเถอะ ยี่หวาลุกแล้วดึงแขนภาสกรให้ลุกตาม ทั้งสามคนแยกย้ายกันเข้าห้องพักผ่อน คนบางคนที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวมีความสุขและหลับไปแล้ว แต่ว่าที่เจ้าสาวที่ตื่นเต้นมากยังนอนไม่หลับ ยังคงคุยกันเรื่องงานแต่งงาน ชุดแต่งงานของชำร่วย อินทวาคิดถึงผู้ชายที่นอนอยู่ห้องถัดไป กว่าจะข่มตาให้หลับลงได้ ก็เกือบ 2:00 สร้อยสนเห็นยี่หวาตื่นเต้น เธอเข้าใจเพื่อน ถึงยี่หวาจะเป็นคนพิเศษ มองเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่เห็น และสามารถดูอนาคตได้ แต่บางทียี่หวาก็ดูเป็นคนธรรมดา เธอดีใจที่เพื่อนสนิทกลายมาเป็นพี่สะใภ้ เธอเองก็พลอยตื่นเต้นไปกับเพื่อนด้วย เป็นครั้งแรกที่ยี่หวาหลับก่อนสร้อยสน เช้าแล้ว เสียงไก่ขันรอบๆบ้าน ไก่ที่บ้านปู่ไม่ได้เลี้ยง แต่ชอบมาหาคุ้ยเขี่ย หาของกินใกล้ๆรั้วบ้านปู่ ย่าหว่านข้าวให้กินบ่อยๆ แต่ไก่ก็ไม่เคยล้ำเข้ามาในรั้วบ้าน มาแค่เช้ากับเย็น และมาเป็นเวลา ยี่หวาตื่นแล้ว เธออาบน้ำเปลี่ยนชุดขาว ซอยสนยังไม่ตื่น ยี่หวาตรงไปที่ห้องพระยังไม่มีใครมา หญิงสาวกราบพระ เริ่มสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงที่เบากว่าปกติ ทุกคนยังไม่มีใครตื่น สวดมนต์เสร็จแล้ว เธอนั่งสมาธิ เช้านี้เธอตั้งใจกำหนดจิต ยี่หวาคิดถึงพี่ชาย อยู่ๆก็คิดถึงขึ้นมา รู้สึกเป็นห่วงพี่ชาย เธอตั้งใจกำหนดจิต ขณะนั่งสมาธิ ด้วยความอยากรู้ว่าพี่ชายเป็นยังไงบ้าง แน่นอน ถ้าเธอคิดถึงไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ หญิงสาวตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น และตกใจยิ่งกว่าเมื่อเจอปู่ ยี่หวาลืมตาหายใจหอบแรง รู้สึกเหนื่อยมาก ปู่กฤษเดินเข้ามาภายในห้องพระ ปู่คะ ยี่หวาเสียงสั่น เริ่มใจไม่ดี ปู่คิดอะไรอยู่ ทำไมอยู่ๆเธอกับปู่คิดเหมือนกัน มาเจอกันได้ยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับอินนาทีกันแน่ ยี่หวา ทำไมไม่บอกปู่ก่อน ไม่ควรที่จะทำแบบนี้แล้วนะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ห้ามยุ่งอีกจำไว้ เดี๋ยวปู่จัดการเอง ปู่คะ แล้วพี่อินจะเป็นอะไร จะเป็นอะไรไหมคะ ยี่หวาเป็นห่วงจังเลย ไม่ต้องเป็นห่วงอินนาที เขามีของดี แต่เขาไม่รู้ตัว สิ่งนี้จะช่วยเขาได้เมื่อยามคับขัน ทำไมเราไม่บอกพี่อินให้ระวังตัวก่อนคะปู่ ยี่หวาไม่สบายใจเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เราเขาจะติดต่อมา ยี่หวาอยากพูดอยากคุยอะไรก็บอกพี่เข้าไป ปู่เชื่อว่าเขาจะฟังยี่หวา นี่สวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหม รีบออกไปกรวดน้ำแล้วเตรียมตัวใส่บาตร ปิดประตูให้ปู่ด้วยนะ ถ้าปู่ไม่เรียกก็ไม่ต้องเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้น ได้ค่ะปู่ ยี่หวารีบลุกเมื่อปู่เข้ามานั่ง ท่านกราบพระแล้วเริ่มสวดมนต์ หญิงสาวลงไปกรวดน้ำ เจอย่าเตรียมข้าวและกับข้าวเพื่อเตรียมใส่บาตร ภาสกรกับสร้อยสนยังไม่ตื่น เธอเดินเลยไปหายายพลอย ยี่หวา ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะลูก ปู่ก็ช่วยหลานเต็มที่ ใส่บาตรเสร็จแล้วอย่าลืมโทรหาพี่เขาด้วยนะ ย่ารู้ด้วยเหรอคะ พี่อินจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะย่า ไม่เป็นไรมากหรอกลูก ดีแล้วที่เขาเตือนเรา และดีที่เรารู้ก่อน ก็ได้แก้ไขก่อน ณ เวลานั้นยี่หวาอยากจะให้หลวงพ่อ รีบมาเร็วๆ จะได้รีบใส่บาตร เธอคิดถึงพี่ชาย มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเขามาก กว่าจะใส่บาตรเสร็จ ยี่หวาช่วยย่าเก็บของขึ้นบ้าน 7:30 สร้อยสนยังไม่ตื่น ภาสกรก็น่าจะยังไม่ตื่นเช่นกัน ยี่หวาต่อสายหาอินนาที เธอเดินลงไปคุยที่ชิงช้าข้างบ้าน พี่อิน ยี่หวาเอง มีเวลาคุยไหม พี่อินสบายดีหรือเปล่า เสียงของยี่หวาแสดงถึงความเป็นห่วงมาก จนทำให้คนปลายสายต้องหยุดฟัง ยี่หวาเหรอ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมเสียงพี่อินดูเหนื่อยจังเลย มีอะไรไหม เล่าให้ยี่หวาฟังได้ไหม ยี่หวารู้เหรอ รู้ใช่ไหมถึงโทรหาพี่ จริงอย่างที่คิดไว้ ยี่หวาไม่รู้หรอกว่าพี่อินเป็นอะไร แต่2 วันมาแล้ว ยี่หวานึกเป็นห่วงพี่อิน รู้ว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ พี่เหนื่อยมากเลยยี่หวา พี่อิน ยี่หวาเป็นน้องนะ เราเป็นพี่น้องกัน โตๆกันแล้ว มีอะไรก็เล่าให้ยี่หวาฟังได้ เรามีกันแค่2 คนพี่น้องนะพี่อิน อินนาทีเงียบไป พี่อิน เล่ามาเดี๋ยวนี้ เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น มันมีทางนะพี่อิน อย่าคิดคนเดียว ทุกคนที่นี่เป็นห่วงพี่อินมาก ยี่หวา พี่คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงทุกคน พี่ผิดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น แล้วนี่อยู่ที่ไหน ยังอยู่เชียงใหม่หรือเปล่า อยู่ที่เดิมใช่ไหม ใช่ยี่หวา พี่อยากเจอยี่หวา พี่ไม่กล้ากลับบ้าน พี่สบายดี แต่เรื่องธุรกิจ เสียงของอินนาทีเงียบหายไปอีกครั้ง พี่อินบอกที่อยู่มาอยู่ตรงไหน ยี่หวาชวนอินนาทีพูดคุยระหว่างนั้น ปู่กับย่าและภาสกรสร้อยสน เดินลงมาหาเธอ ยี่หวาเปิดลำโพงให้ทุกคนได้ยิน อินนาทีพูดเหมือนไม่มีสติ บางครั้งก็เหมือนรู้สึกตัว บางครั้งก็เหมือนไม่รู้สึกตัว สร้อยสนเหมือนรู้ วิ่งกลับขึ้นไปบนบ้าน เตรียมแบตเตอรี่สำรองมาไว้ให้ยี่หวา รู้ว่าต้องคุยนานแน่ๆ ปู่กฤษกระซิบบอกให้สร้อยสนจองตั๋วเครื่องบิน ภาสกรให้สร้อยสนจอง3ที่ เร็วที่สุด เขาส่งสัญญาณให้ยี่หวา ชวนอินนาทีคุยให้ได้นานที่สุด ยี่หวาปิดลำโพง ภาสกรเป็นคนขับรถ ปู่กฤษภาสกรยี่หวา ออกเดินทางไปสนามบิน เพื่อไปหาอินนาที ระหว่างที่นั่งรถไปสนามบิน อินนาทียังคงคุยกับยี่หวาไม่หยุด น้ำเสียงดูผ่อนคลายมาก จับใจความได้ว่าเขาเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจ และถูกเพื่อนโกง ไม่สามารถเอาเงินคืนได้ และดูเหมือนว่าจะถูกคุกคามด้วย ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้ ยี่หวากะเวลาช่วงที่ขึ้นเครื่อง เธอใช้โทรศัพท์ของปู่โทรหาพ่อก้าน เล่าเรื่องให้ฟังคร่าวๆ และให้พ่อโทรคุยกับอินนาทีถ่วงเวลาไว้ให้ได้นานที่สุด จนกว่าเธอจะถึงเชียงใหม่ เวลานี้ยี่หวาไม่คิดอะไร ขอให้แค่พี่ชายเธอปลอดภัย และขอให้เขามีสติ สงสารปู่ก็สงสาร แก่แล้วยังต้องมาลำบากกับลูกกับหลาน เวรกรรมแท้ๆ เรื่องราวแบบนี้ขอให้เป็นเรื่องสุดท้ายที่เกิดกับครอบครัวของเธอทีเถอะ ภาวนาขอให้พี่ชายเธอมีสติ